ไฟฟ้าดับความเดือดร้อนที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อวิถีชีวิตของชาวตำบลท่าข้าม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร อะไรคือต้นตอของปัญหาและการแก้ไขต้องทำอย่างไร ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันมีเรื่องนี้มาให้ติดตาม จากการสังเกตของทีมงานศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดชุมพร เมื่อลงพื้นที่ตำบลท่าข้ามพบว่าบางช่วงที่สายไฟฟ้าพาดผ่านจะมีต้นไม้ขึ้นสูงสองข้างทางและเกี่ยวทับโดนสายไฟฟ้าดูแล้วเกรงจะเป็นอันตรายได้ คุณปราณีขันชุลีชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเล่าให้กับทีมงานศูนย์ฟังว่าไฟฟ้าติดติดดับดับมานานหลายปีแล้วบางทีดับทุกวันวันละหลายรอบ บางทีดับนานติดต่อกันหลายชั่วโมงชาวบ้านเดือดร้อนมากเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายส่วนค่าไฟฟ้ารายเดือนสูงเกินจริงของสดที่ร้านค้าแช่ไว้เตรียมขายก็เน่าเสียและยังมีเกษตรกรเลี้ยงสุกรที่ได้รับผลกระทบจนต้องยกเลิกกิจการ
ค่ะสาเหตุก็มาจากต้นไม้พอดับปุ๊บก็เครื่องใช้ไฟฟ้ามีผลกระทบเหมือนตัวทัที่บ้านนี่ไปแลได้เลยลูกพาไปแลได้เลยนะพอเพิ่งซื้อมาแค่สองปีอะมันมีเส้นเป็นเส้นข้าวเนี่ยจะดังอืออยู่ตลอดอะบ้านที่เขาเลี้ยงหมูเลยส่วนมาแท่นี้เขาเลี้ยงหมูกันทางนั้นหมูพออากาศร้อนปุ๊บมันจะกัดกันพอกัดก็หมูก็จะตายชาวบ้านก็เสียหายค่าไฟแพงนะแพงจริงๆที่บ้านใช้หลังเดียวเป็นพันทั้งที่มีแค่ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม เหมือนบ้านที่ติดแอร์ก็มีคือราคาเท้าก็เลยก็ที่บ้านอะบินข้าวควายเอามายืนยันได้เลยเก็บไว้หมด
ด้านคุณลุงณรงค์คลี่เกษรชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเช่นกันให้ข้อมูลว่าส่วนใหญ่ที่ไฟฟ้าดับจะเป็นช่วงลมพัดแรงฝนตกแม้แจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจสอบแก้ไขไม่นานไฟฟ้าก็ดับอีกจึงอยากทราบถึงสาเหตุที่แท้จริง
นายตัวเจียงตัวคำมาแกก็เช้าเช้าปักก็บางทีก็คือนั้นแล้วพอก็ไปยุ่งปักดับก็ไม่
เมื่อรับทราบถึงปัญหาทางทีมงานศูนย์จึงเข้าพูดคุยกับนายทีมงามขำผู้จัดการสำนักงานการไฟฟ้าเขตพื้นที่ท่าแซะจนได้ทราบถึงต้นตอของปัญหาไฟฟ้าดับซึ่งมาจากต้นไม้และกิ่งไม้พาดเกี่ยวกับสายไฟฟ้าเนื่องจากสายไฟในพื้นที่ตำบลท่าข้ามเป็นสายชนิดเปลือยเมื่อกิ่งไม้มาโดนจึงทำให้ไฟฟ้าดับโดยส่วนใหญ่จะเป็นพืชเศรษฐกิจ
พืชเศรษฐกิจของราษฎรของราษฎรที่ชาวบ้านบริเวณนั้นๆคือตัดได้นะตัดได้ตัดได้ไม่มากอย่างที่ผมบอกไว้ว่าปาล์มเนี่ยประมาณสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันเนี่ยมันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วมาแตะสายไฟเหมือนเดิมอ่ะ
สำหรับการแก้ปัญหาเบื้องต้นทางการไฟฟ้าท่าแซะจะตัดต้นไม้ที่พาดเกี่ยวสายไฟฟ้าออกส่วนการจัดการปัญหาระยะยาวอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องเปลี่ยนสายไฟเปลือยให้เป็นสายเคเบิลและจะลงพื้นที่ทำความเข้าใจแนะนำชาวบ้านให้ตัดต้นไม้ที่เกี่ยวทับสายไฟฟ้าออกให้หมดเปลี่ยนมาปลูกพืชล้มลุกหรือพืชที่ไม่มีความสูงมากนักทดแทน
เราก็ได้ทำเรื่องไปที่ที่เพชรบุรีขอให้สำรวจ เป็นสายหุ้มนะครับให้เป็นสายหุ้มระยะทางก็ประมาณ สิบแปดกิโลเมตรก็ถามว่าต้องทำไหมก็ต้องทำก็ตอนนี้ทางเพชรบุรีกำลังพิจารณาอยู่
เพราะทุกปัญหาบรรเทาได้แค่เราทุกคนร่วมมือกัน และนี่ก็คืออีกหนึ่งความเดือดร้อนที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน ได้ลงพื้นที่ประสานการช่วยเหลือ ฝากกันด้วยนะครับ ร่วมกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแล หากพบเห็นความเดือดร้อน ไม่ว่าจะในพื้นที่ไหน แจ้งมาได้ที่สายด่วน ร่วมด้วยช่วยกัน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด และทางแอปพลิเคชัน M Rescue ร่วมด้วยช่วยกัน